Zapper หนึ่งพัน ชิ้นผมต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ สี่พัน นาที ซึ่งผมมีไหม ผมไม่มี มีแค่ สองพันสี่ร้อย นาที โอเคไหมครับงั้นคำตอบ Zapper เมื่อกี้เป็นไงละ ใช้ไม่ได้ละ อ่า นี่ถามใหม่ แล้วเราควรจะผลิตเท่าไหร่ดีถึงจะได้กำไรสูงสุด มันเริ่มยากแล้วใช่ไหมครับ มันเริ่มยากแล้วใช่ไหมเพราะ ตอนนี้คุณต้อง เมื่อกี้ เมื่อกี้มัน มันยังพอทำได้ เพราะเมื่อกี้เราคิดแค่สมการเดียวถูกไหมฮะ พอตอนนี้ต้องคิดสองสมการพร้อมๆกันนี่เป็นไงละ เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว คน คนเริ่มคิดไม่ออกแล้ว ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราให้คอมพิวเตอร์คิดให้ นะครับ เดี๋ยวเราให้คอมพิวเตอร์คิดให้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้ Excel คิดให้ แต่ว่าตอนนี้สิ่งสำคัญคือเขียนสมการให้ถูก โอเคไหมตอนนี้ผมรู้แน่ๆแล้วแหละว่ากำไรแต่เดิมที่ผมเคยทำไว้ ที่ผมเคยคิดว่าผมทำได้ ห้าพัน เนี่ย มันยังทำได้ไหมครับ ไม่ได้แน่ๆแล้ว เพราะว่าผมไม่มี ไม่ ไม่มีเวลาพอที่จะทำได้ โอเคไหมฮะ อ่า รบกวน ทุกท่านพลิก พลิกตามไปเลยนะครับ หน้า หน้าต่อไปครับ อันนี้เรา เราจบเรื่อง resource limitation ไปแล้ว อ่า ยังครับ หน้า สิบแปด ครับ สไลด์ที่ สิบแปด ก็เขียนเป็นสมการเงื่อนไขออกมาได้ตามที่เราเขียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อมาสไลด์ที่ สิบเก้า ครับ ไม่พอครับ ไม่พอ มีเงื่อนไขเพิ่มอีกนิดนึงครับ เขาบอกว่า ฝ่ายการตลาดบอกว่า เอ่อ ดูแล้วเนี่ย เราไม่น่าขายได้เกิน เจ็ดร้อย ชิ้น นะครับ จำนวนของเล่นรวมเนี่ยขายไม่น่าขายได้เกิน เจ็ดร้อย ชิ้นนะครับ เนี่ยฝ่ายการตลาดบอกมาแบบนี้ เราจะเขียนเป็นสมการคณิตศาสตร์ยังไงครับ จำนวนของเล่นที่ขายได้ในในในหน้านี้เนี่ยไม่ไม่น่าเกินได้เจ็ดร้อยชิ้น จะเขียนเป็นสมการได้ว่าไงครับ ก็จะเขียนได้ว่า จำนวนของเล่นรวมที่ขายได้มันคืออะไรครับ จำนวนของเล่นรวมที่ขายได้ก็ S บวก Z ได้ไหมฮะ S บวก Z ไม่เกินเจ็ดร้อยชิ้นแปลว่าอะไรครับ น้อยกว่าเท่ากับเจ็ดร้อย โอเคไหมครับ นั้นอย่าลืมนะฮะหน้าที่ของเราคือเอาจากที่แต่ละคนพูดมาเนี่ยเขียนเป็นสมการให้ได้ นะนี่แหละครับเราเราเราเริ่มโมเดลแล้วเราเราเราเริ่ม ขั้นตอนการเขียนโมเดลแล้วนะครับ
โหล S นี่เป็นโหล
S เป็นอะไรนะฮะ
โหล
S เป็นโหลอ่ะขอประทานโทษครับ
คือเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยโหลครับเจ็ดร้อยโหลขอประทานโทษครับผมผมใช้คำว่าโหลกับชิ้น ผสมกันไปนะฮะหน่วยเรียกว่าเรียกว่าเป็นหน่วยแล้วกัน นะครับ ถ้าถ้าในความเป็นจริง ถ้าจะเทียบอย่างนั้นจริงๆแล้วถ้าบอกเจ็ดร้อยชิ้นแล้วแต่เทียบเป็นโหลก็เจ็ดร้อยหาร สิบสองก็ตีเป็นโหลได้ให้มันเป็นหน่วยเดียวกัน นะครับขอบคุณครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าจำนวน Space Ray ต้องน้อยกว่าจำนวน Zapper บวก สามร้อยห้าสิบ โหลต่อสัปดาห์ นะครับ อันนี้ <coughs> เงื่อนไขนี้ มันก็เป็นเงื่อนไขของโรงงานครับในการผลิต นะครับว่าถ้าผลิต Space Ray แล้วเนี่ย จำนวนที่ผลิตได้เนี่ย จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนของ Zapper ไปไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ ชิ้น นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเขียนให้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าสมการมันค่อนข้างที่จะ สับสนนิดนึง แต่ความหมายมันคืออย่างนี้ครับว่าผลจำนวนจำนวน ของเล่นที่ผลิตได้ในแต่ละชนิดเนี่ยต่างกันได้ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ ชิ้น โอเคไหมครับ มีคำถามไหมครับ ครับผม
จากหน้าก่อนนะคะ
ครับ
เงื่อนไขของการใช้พลาสติก Space Ray มันสอง Zapper มันหนึ่ง
ครับ ครับ
พอมาพอมาในเงื่อนไขอันเนี้ยท่านบอกว่า space rate ต้องน้อยกว่าของ Zapper มันเหมือนกับ มันเป็นเงื่อนไขผกผันแล้ว
ตกเงื่อนไขที่สี่นี่แหละครับ เอ่อ มัน มัน มันมาจากคนละ คนละมิติครับ เรื่อง ไอ อันนี้คือ การใช้ทรัพยากรในการผลิตของแต่ละเครื่องนะครับ ส่วนนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขโรงงาน ซึ่งเรา เราไม่ทราบว่าในโรงงานเขามีเงื่อนไขในทางปฏิบัติปฏิบัติยังไงบ้าง นะครับ เอ่อ แต่ถ้าใน ถ้าใน ถ้าในความเป็นจริง ถ้ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวนี้ เราก็อาจจะต้องจำลองสมการตัวนั้นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ มีคำถามอีกไหมครับ
ขอขออีกคำถาม
ครับผม
ซึ่ง ในกระบวนการผลิตมันจะมันจะมีผลต่อในใน process ใน line process ถูกไหมคะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดสองเงื่อนไขเนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกันแบบผกผันมันจะมีผลต่อคุณภาพ ของ output และ outcome แค่ไหน
เงื่อนไขที่เราพิจารณาตรงนี้นะครับ เป็นคำถามที่ดีครับ เรา เรา เราแยกพิจารณาทีละเงื่อนไขนะ อันนี้คือสิ่งที่ผม หมายความถึงเวลาที่ผมว่าเราต้อง simplify คือทำให้ง่ายนะครับ ทีนี้ต่อประเด็นที่ว่าเงื่อนไขสองเงื่อนไขมันไปในทิศทางเดียวกัน หรือขัดแย้งกัน อันนี้เราให้โมเดลตัดสินใจครับ นะครับ เราในในในฐานะผู้เขียนโมเดลเนี่ยมีหน้าที่ในการเขียนความสัมพันธ์ให้ถูกต้องตามความจริง นะครับ เสร็จแล้วโมเดลจะตัดสินใจไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวมันมีวิธีคิดของมันเองนะ ซึ่ง ในทฤษฎีเราเราอธิบายได้นะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากผมจะไม่สอนทฤษฎีในการแก้ปัญหาผมจะเราจะใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหา ซึ่ง Excel มันจะหาคำตอบให้เรานะครับ มันมีผลต่อ output outcome ไหมมี นะครับ แต่ว่า Excel จะเลือกคำตอบที่ดีที่สุดขึ้นมาให้ ที่เหมาะสมที่สุดขึ้นมาให้ ใช่ครับ โดยสมการของเราจะไปในทิศทางเดียวกันหรือขัดแย้งกันกี่กี่ทิศกี่ตลบยังไงก็ได้นะฮะ ขอให้เขียนให้ถูกแค่นั้นพอ ครับผม มีขนาดไหมครับ โอเคงั้นตอนนี้เรามีสี่เงื่อนไขนะครับเอ่อผมบอกว่ายังไม่ครบครับมันมีอีกอีกอีกเงื่อนไขหนึ่งหรือสองงานที่ เอ่อจริงๆแล้วในในโจทย์อาจจะไม่ได้ระบุไว้แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เอง นะครับนั่นก็คือในการผลิตสินค้าเนี่ยเราผลิตสินค้าเป็นจำนวนชิ้นที่เป็นลบ ได้หรือไม่ครับ ไม่ได้เพราะฉะนั้น S ต้องเป็นไงครับ ต้องมากกว่าเท่ากับ ศูนย์และ Z ต้องเป็นไงครับ ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันนะสองอันสุดท้ายนี้บางครั้งบ่อยครั้งในโจทย์ไม่ได้กำหนดให้เราต้องรู้เองนะครับ อันนี้เราต้องรู้เองนะครับ มันเป็นเป็นเป็น common sense เป็นตามเงื่อนไขตามธรรมชาติเลย นะครับ อ่ะโอเคครับงั้นอันนั้นคือหน้าที่ยี่สิบ นะครับ งั้นตัว ผมจะสลับกลับไปที่คอมพิวเตอร์ ดูที่มันจะไหลขึ้นไหมเอามาไหลลงอีก <laughs> ปรับโฟกัส <laughs> รบกวนหน่อยครับ อ่ะขอบคุณมากครับ เอ๊ะทำไมอยู่หน้าสิบเจ็ดอ่ะ โอเคครับงั้นสรุป แบบจำลองที่เราเขียนขึ้นมาเป็นแบบจำลองแรกของเราเขียนร่วมกันได้ตามนี้นะว่าเรื่องการที่จะ maximize profit ซึ่งมี มูลค่าเท่ากับ แปด เอส บวก ห้า แซด นะครับภายใต้เงื่อนไขนะภาษาอังกฤษเขียนว่า subject to ถ้าภาษาไทยเขียนว่าภายใต้เงื่อนไข นะครับพลาสติก สอง เอส บวก หนึ่ง แซด น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งพัน เวลา สาม เอส บวก สี่ แซด น้อยกว่าเท่ากับ สองพันสี่ร้อย การตลาดนะ S บวก Z น้อยกว่าเท่ากับ เจ็ดร้อย mix ของสินค้า S ลบ Z น้อยกว่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็จำนวนสินค้าที่ผลิตต้องไม่เป็นลบนะครับ S และ Z มากกว่าเท่ากับศูนย์ โอเคไหมครับนี่อันนี้คือแบบจำลองแบบจำลอง อื่นๆที่เราจะเขียนก็จะมีโครงสร้างคล้ายๆแบบนี้นะครับทีนี้ โครงสร้างที่สำคัญของของของแบบจำลอง แอล พี มันมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งคือตัวแปรตัดสินใจนะครับในแบบจำลองที่เราเขียนเมื่อสักครู่นี้ตัวแปรตัดสินใจเรามีกี่ตัวครับ สองตัวคืออะไรฮะ S แล้วก็ Z อันนี้คือตัวแปรคืออะไรตัวแปรคือค่าที่มันเปลี่ยนแปลงได้ที่เราอยากจะรู้ให้มันตัดสินใจ นะสิ่งที่เราต้องการจะตัดสินใจ นะครับ ฟังก์ชันวัตถุประสงค์ครับหรือ objective function ในตัวอย่างของเราเมื่อสักครู่นี้คือสมการไหนครับ บรรทัดบนสุด แปด เอส บวก ห้า แซด อันนั้นคือวัตถุประสงค์ของเรา เราอยากหาค่าสูงสุด นะฮะ อันนี้คือ พวกนี้เป็นชื่อเรียกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาหน่อยเราเราพูดถึงฟังก์ชันวัตถุประสงค์ก็คือมองมาที่บรรทัดบนสุด นะครับ เงื่อนไขหรือสมการเงื่อนไข นะในตัวอย่างของเราเมื่อกี้นี้มีสมการเงื่อนไขกี่สมการครับ มี ห้า สมการใช่ไหมก็คือมีพลาสติก มีเวลา มี marketing มี mix แล้วก็มีเรื่องของ non negativity จำนวนที่ห้ามเป็นลบ นะครับ ห้า เงื่อนไข เพราะฉะนั้นแต่ละอันเราเรียกว่าเงื่อนไข เงื่อนไข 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 นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า constraints สัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันวัตถุประสงค์ นะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์คืออะไรครับ คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปร ตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปร ฟังก์ชันวัตถุประสงค์ของเราเมื่อกี้คือบรรทัดบนสุดคือ แปด เอส บวก ห้า แซด ดังนั้นแล้วสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันวัตถุประสงค์คืออะไรครับ เลข แปด กับเลข ห้า นะอันนั้นคือสัมประสิทธิ์นะครับ Matrix เงื่อนไขนะคือ constraint matrix ท่านรู้จัก matrix ไหมครับ ไม่ใช่หนังนะครับ matrix matrix เป็นเป็นการเขียน ชุดตัวเลขนะครับ ซึ่ง ในในตัวอย่างของเรา constraint matrix ก็คือชุดตัวเลขที่อยู่ในสมการเงื่อนไขนะครับ ทีนี้เวลาเราเขียน constraint matrix เนี่ยเราเราจะไม่พิจารณาเรื่องของ non negativity นะครับ เราจะพิจารณาแค่ เงื่อนไขหลักงั้นถ้าเราเขียนตัวเลขชุดนี้ครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้เป็น matrix เราจะเขียนได้ว่าไงครับ จะเขียนได้ว่าเป็น สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง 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 ลบ หนึ่ง เป็นเมทริกซ์แบบนี้ โอเคไหมครับ คนท่านใดที่ไม่รู้จักเมทริกซ์ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจกลัว เอาเป็นว่ามันคือชุดตัวเลขที่ถอดมาจาก สมการ เพียงแต่ว่าขออย่างเดียวครับ เขียนให้เป็นตารางที่ชัดเจน นะครับ อะไรที่อยู่หน้า S เขียนอยู่ในแถวเดียวกัน อะไรที่อยู่หน้า Z เขียนในแถวเดียวกัน แล้วก็แต่ละบรรทัดเขียนให้ตรงกัน แค่นั้นเองครับ ถ้าตรงไหนเป็นศูนย์ก็เป็นไงครับ ก็เขียนศูนย์ นะครับ ไม่ไม่ต้องไอ้นั่นมากก็ได้ครับ เป็นชื่อเรียกแค่นั้นเองครับ constraint matrix แล้วก็ เมื่อกี้ constraint matrix คือตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือของเครื่องหมายถูกไหมฮะ ทีนี้ตัวเลขด้านขวามือก็ไม่มีชื่อเรียกอะไรพิเศษครับ ก็เรียกว่าค่าด้านขวามือ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า right hand side นะครับ ค่าด้านขวามือ right hand side แล้วก็องค์ประกอบสุดท้ายครับคือเครื่องหมายของสมการเงื่อนไขนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เครื่องหมายของเราเป็นอะไรหมดเลยครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับหมดเลยใช่ไหมฮะ เครื่องหมายของสมการเงื่อนไขในหน้าเมื่อสักครู่นี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับหมดเลย ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น constraint sense นะครับเพราะฉะนั้นดูให้ชัดๆอีกทีนึงครับ objective function coefficient คือเลขแปดกับเลขห้านะครับ ทั้งสมการเรียก objective function นะครับ constraint matrix คือด้านซ้ายของเครื่องหมายนะครับ right hand side คือด้านขวาของเครื่องหมาย แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่า เวลาเราเขียนอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่เอาตัว ชุดที่บอกว่าตัวแปรต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ยมามาเขียนรวมด้วย แล้วก็ตรงกลางคือ เครื่องหมายของสมการเงื่อนไข โอเคไหมครับ มีคำถามไหมครับ มีคำถามไหมครับ อ่าโอเคถ้ามีคำถาม ตอนนี้เราเขียนโมเดลเสร็จแล้วนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าจะผลิตเท่าไหร่ครับ ยังไม่รู้ ถูกไหมฮะ ยังไม่รู้ รู้แต่รู้แน่ๆแหละ มันอยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะหาคือหาค่า optimal solution optimal solution คือผลเฉลยที่ดีที่สุด solution คือผลเฉลยนะครับ ผลเฉลยคืออะไรก็คือค่า ว่า S ควรจะเป็นเท่าไหร่ Z ควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ optimal solution คือผลเฉลยที่ดีที่สุด ผลเฉลยที่ดีที่สุดในที่นี้คือผลเฉลยที่เป็นยังไงครับ ที่มีค่ากำไรเป็นไง สูงสุดและต้องเป็นไงด้วย ผ่านเงื่อนไข ทุกข้อ ต้องผ่านเงื่อนไขทุกข้อ นะครับ อย่างเมื่อกี้เราบอกเราผลิต zapper เท่ากับ หนึ่งพัน ชิ้น ตอนนี้ทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นอันนั้นมันได้กำไรดีจริงแต่มันทำไม่ได้ก็คือไม่ผ่านเงื่อนไขนั้นจึงไม่เป็นคำตอบที่เราต้องการ นะครับ นั้นคำตอบคำตอบที่จะให้กำไรสูงสุดในที่นี้เราเราจึงเรียกว่าเป็นผลเฉลยที่ดีที่สุดนะครับ ผลเฉลยที่สุดต้องเกิดจากผลเฉลยที่เป็นไปได้เดี๋ยวผมแนะนำศัพท์อีกคำหนึ่งนะครับ ผลเฉลยที่เป็นไปได้ ภาษาอังกฤษเรียก feasible solution นะผลเฉลยที่เป็นไปได้ความหมายคืออะไรครับ ก็คือผลเฉลยที่ผ่านทุกเงื่อนไข นะครับ แต่ผลเฉลยที่ผ่านทุกเงื่อนไขเนี่ย มันมีเยอะไหมครับ มีเยอะถูกไหมอย่างตัวอย่างง่ายๆเมื่อกี้นี้ครับ กลับไปดูที่โมเดล ถ้าเกิดผมบอกผมผลิต Space Lane หนึ่งชิ้น Zapper หนึ่งชิ้น ผมผ่านทุกเงื่อนไขไหมครับ ผ่านทุกเงื่อนไข ผมผ่านทุกเงื่อนไข ลองตรวจสอบดูได้ นะครับ แต่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดไหม ยังไม่น่าใช่ ยังไม่น่าใช่นะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นตรงนี้คืออะไรก็คือให้เห็นว่า ผลเฉลยที่เป็นไปได้เนี่ยมีอยู่เยอะ นะครับ มีอยู่เยอะมาก แต่ในผลเฉลยที่เป็นไปได้เนี่ยจะมีอยู่ ค่าหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งที่เป็นไงครับ ที่เราสนใจที่ให้ค่า objective function หรือฟังก์ชันวัตถุประสงค์ที่ดีที่สุดตามที่เราต้องการ นะครับพอเห็นภาพไหมครับ โอเคครับก็ ถึงเวลา พักเที่ยง นะครับ ตอนนี้จะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับทิ้งเป็นปริศนาไว้ก่อนครับว่าจะหาค่าคำเฉลยที่ดีที่สุดได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราพักเที่ยงกลับมาแล้วจะมาใช้ Excel ในการหาค่าจากโมเดลที่เราเขียนขึ้นมานะครับตอนนี้มีคำถามอะไรก่อนไหมครับก่อนจะพักเที่ยง
อาจารย์
ครับผม
อาจารย์ ที่ที่ที่เรื่อง supply chain ที่อาจารย์พูดนี่ส่วนใหญ่เป็นของที่เป็น mass production นะครับ ถ้าเป็น tailor made ได้ไหม
ได้ครับพี่
tailor made ได้เพราะว่า
ได้ครับ
finish product มันจะไม่เหมือนกันทุกครั้ง เพราะมันเป็น
ก็
tailor made
ใช่ครับพี่ก็อาจจะเป็น tailor-made คือมีคนสั่งแล้วก็ทำตามที่ผลิตไอ้ทำตามที่สั่งใช่ไหมครับ ในแง่ของ supply chain เราอาจจะมองว่าเอ๊ะทำยังไงจึงจะ สามารถที่จะ ลดต้นทุนในแง่ของการสั่งซื้อทรัพยากรนำเข้าในแง่ที่จะ กระจายสินค้านะครับหรือมีวิธีการปรับปรุงกระบวนการผลิตยังไงไหมที่มาเรา tailor-made สินค้า สินค้าปลายทางที่มันแตกต่างกันแต่ว่าต้นทางเนี่ยให้มันเหมือนกันให้มากที่สุด ตัวอย่างเช่นปรินเตอร์ครับปรินเตอร์ปรินเตอร์ปรินเตอร์เป็นเป็น สินค้าที่ ผู้ผลิตผลิตแล้วขายไปกระจายทั่วโลกถูกไหมครับแต่ถามว่าทั่วโลกปรินเตอร์มือที่ใช้เหมือนกันไหมฮะ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันแต่สิ่งที่มันจะแตกต่างกันอยู่เสมออยู่อย่างหนึ่งคืออะไรฮะ ระบบ ไฟ ปลั๊กไฟ ถูกไหมครับถ้ามองในแง่เปรียบเทียบกับของพี่ที่บอกว่าเป็น tailor-made ก็คือพี่ต้อง tailor-made ให้กับแต่ละประเทศแตกต่างกันใช่ไหมครับแต่ว่าในแง่ของปรินเตอร์เขามองอย่างนี้ว่าอืมถ้างี้ถ้าเกิดผมผลิตเป็นปลั๊กไฟสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยถ้าเกิดประเทศไทยขายไม่ออกผมผมสามารถเปลี่ยนไปขายที่สิงคโปร์ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะผลิตไปแล้ว ถูกไหมครับนั้นเขาบอกว่าเอออย่างนี้มันมันต้นทุนมันสูงมันมีความเสี่ยงสิ่งที่เขาทำคืออะไรเขาบอกว่าเขาถอยไปหนึ่งก้าวแล้วบอกว่างั้นผลิตให้เหมือนกันให้ได้มากที่สุดก่อน แล้วค่อยไปเปลี่ยนปลายทาง นะครับดังนั้นเวลาที่เขาออกแบบปรินเตอร์สิ่งที่เขาทำคือเขาจะทำทำทำปรินเตอร์ขึ้นมาเป็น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 ตัวกลางเหมือนกันหมดแต่ยังไม่ใส่ระบบไฟ นะครับระบบไฟมาใส่ตอนหลังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าท่านสังเกตปรินเตอร์จะมีกล่องตัวหนึ่งอยู่อยู่อยู่ที่ตัวติดอยู่ตัวปรินเตอร์นะครับซึ่งตัวนั้นเป็นตัวที่จะเป็นตัวแปลงไฟไม่ว่าคุณจะมาสองร้อยยี่สิบมาหนึ่งร้อยสิบมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย และรวมไปถึง ตัวปลั๊ก ตัวปลั๊กแต่ละประเทศก็เป็นไง ไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาจะมี Regional Distribution Center ศูนย์กระจายสินค้ากลางในเซในภูมิภาค Southeast Asia นะครับ แล้วเขาก็จะเก็บสต็อกเป็นปรินเตอร์ดิบๆอย่างเงี้ยครับยังยังไม่ใส่ปลั๊กประเทศไหนสั่งจึง เอาปลั๊กตัวนั้นเอาคู่มือที่เป็นภาษาประเทศนั้นใส่กล่องแล้วแพ็คส่ง โอเคไหมฮะก็คือพยายามที่จะ ปรับปรุงกระบวนการ tailor-made ก็ทำได้ครับ ครับ เมื่อกี้พี่มี
สี่ ห้าสิบเก้า
หน้าสิบเก้าครับ ครับ
สมการ Product Mix
สมการไหนฮะล่างหรือล่างหรือบนครับ ล่างครับ
Product Mix Sapper เอ่อ Space ต้องน้อยกว่า Sapper งั้น Sapper น่าจะเป็น S Z ลบ S มากกว่า
Space ต้องน้อยกว่า ต้องน้อยกว่า Sapper